ตอนนี้นะคะก็เมื่อสักครู่ก็มีท่านสุเทพกับคุณสมบูรณ์กล่าวใน
ครับผมอยากฟังเจ้าสาวก่อนครับ เรามีช้อยให้เลือกตลอดครับ
เจ้าสาว
อยากฟังเจ้าสาวก่อน โอเค แหมอย่ายืนใกล้กัน
โอเค
มาด้านนี้ดีกว่าตุ้ม เพราะเธอหน้าคล้ายเจ้าสาวมากนะครับแยกอย่างนี้ดีกว่า
โอเค
โอ้โห โอเคไปซะแล้วนะครับโอเคครับ
โดนขโมยของดิฉันนะคะ
ด้านนี้ดีกว่าจะได้แยกกันออกนะครับ
ค่ะ
อยากฟังเจ้าสาวก่อน
ค่ะ
ครับผม เจ้าสาว
อ่ะก้อย
โอเคครับ มีอะไรจะพูด
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ก้อยแล้วก็พี่แอนเองก็รู้สึกภูมิใจและก็ประทับใจนะคะที่ทุกท่านเสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานของเราทั้งสองคนที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณอีจูโซอีอาเตียและทุกๆท่านนะคะที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นมาได้นะคะอีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นความในใจส่วนตัวเลยนะคะที่อยากจะกล่าวณงานวันนี้นะคะเพราะว่าเป็นงานที่เกิดขึ้นได้ไม่ง่ายเลยนะคะกว่าที่เราจะเตรียมตัวมาถึงขนาดนี้นะคะกับระยะเวลาปีนี้ก้อยกับพี่แอนคบกันเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นความประทับใจซึ่งกันและกันหรือความรู้สึกต่างๆที่เรามีให้กันมันย่อมบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งคนที่ก้อยจะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเจ้าบ่าวนะคะที่มอบแต่สิ่งดีๆให้ก้อยมาตลอดนะคะมอบแต่ความรักความผูกพันอาจจะมีทะเลาะกันบ้างงอแงกันบ้างแต่สิ่งเหล่านั้นคือประสบการณ์ที่ทำให้เรานั้นเติบโตกับความรักมากขึ้นวันนี้ก้อยมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะที่อยากจะมอบเป็นพิเศษนะคะให้กับเจ้าบ่าวนะคะซึ่งวันนี้แขกที่มาเล่นกีตาร์ของก้อยเป็นพี่เขยของก้อยเองนะคะที่จะมาร่วมเซอร์ไพรส์ถ้าใครอยากฟังขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ ทุกวันไม่เหมือนเก่าเธอเปลี่ยนฉันให้วันนี้ชีวิตไม่ต้องเงียบเหงาอีกต่อไปเพราะเธอจะทำให้โลกเปลี่ยนไปค่ะแค่เพียงมีเธออยู่บนนี้ก็งดงามไม่ได้แค่เธอที่ต้องหาเพื่อใครฉันเดินเข้ามาด้วยความรักที่มีให้มากมายเธอเปลี่ยนฉันด้วยความรักที่ล้นใจทุกวันไม่เหมือนกันเธอเปลี่ยนฉันให้วันนี้ชีวิตไม่ต้องเงียบเหงาอีกต่อไปเพราะเธอจะทำให้โลกเปลี่ยนไปหรือเปล่าชีวิตเมื่อมีเธอใจฉันเต็มเปี่ยมด้วยรักและความสุขล้นจนเป็น ยังฝัน เธอเปลี่ยนฉันด้วยความรักที่ล้น ใจ ทุกวันไม่เหมือนเก่า เธอเปลี่ยนฉันให้วันนี้ชีวิตไม่ต้อง
รอเลยเนี่ยสวยขนาดนี้ อ๋อ อาวุธรีบทันทีเลยบอกเลยไหมฉันมีแฟนแล้วอย่างฉันมาช่วยน้องเฉยๆแหมอ้ามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาแล้วครับเลือกเลยครับคนละหนึ่งเส้นครับ
คนนั้นคนนั้นครับอ่าคนนั้น
เยอะเยอะเยอะมาผู้ชมผู้ชายก็ได้โอ้โห
ยืมคนละเส้นครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับด้านนี้ก็ได้ครับ
อะไรพี่
ด้านนี้ก็ได้ครับ
ผู้ชายก็ได้นะคะ
จอยอย่ารวบจอยอย่ารวบเขาให้คนละเส้น
ยารับดอกไม้
ไม่ว่างไม่ว่าง
พี่เน่งนะคะพี่เน่งนะคะเรียนเชิญด้วยนะคะ
พี่เน่งไม่ว่างครับ พี่เน่งถ่ายวิดีโออยู่ครับ ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
พี่นี่พี่นี่อยู่ไหนคะเพื่อนเพื่อนของเจ้าบ่าวอยู่ไหนคะพี่นี่เรียนเชิญด้วยนะคะ
จับสีเขียวให้หมดก่อนนะครับ
พี่พีพี่ต้องด้วยนะคะเจ้าบ่าว request มานะคะ เรียนเชิญค่ะพี่นี่
ปาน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 
โอเคครับ
เลือกกันดีๆนะคะมีอ่ะพี่สงกรานต์ด้วยนะคะ
ปานปาน
นะครับเดี๋ยวนะครับสาวๆครับโอ้โหไม่มีหนุ่มๆเลยครับหนุ่มๆมีไหมครับ เดี๋ยวนะครับกระจายไป
พี่จะเอาไปทำอะไร
นะครับ
พี่จะเอาไปทำอะไรครับอ๋อผมโสด
ไหนครับคนไหนครับคนแรก
อ๋อ
มาเลยครับไม่มีคู่นะครับตรงนี้สวยกว่าไปทุกนะ
ผมขอเส้นหนึ่งได้ไหมพี่ผมก็โสดเหมือนกัน
นะครับ ไม่ได้สวยธรรมดาสวยเวอร์
น้องแป้งน้องแป้งน้องแป้งอย่านั่งหลบนะครับเห็นนะครับ
เจ้าสาวกำแน่นๆนะครับเจ้าสาวก็ดึงเบาๆนะครับอย่ากระตุกเดี๋ยวเจ้าสาวตกลงไปด้วยนะครับเราอยากให้เจ้าสาวโอเคช่วยกันกำนะครับพร้อมนะครับช่วยกันนับครับหนึ่งสองสามครับเริ่มหนึ่งสองสามดึงครับดึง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  ขึ้นมาเลยครับเธอคือผู้พิชิตนะครับ มาเลยครับมาเลย
อะไรกันนะครับ
ไม่เชื่อนี่คือเรื่องโกหกเธอสวยตั้งขนาดนี้นะครับเธอจะเป็นเทพีเธอจะไม่มีคู่ได้อย่างไรผู้ชายคนไหนยังไม่มีคู่ครับยกมือครับ โอ้โหทางนู้นยกเต็มเลยสองข้าง
คือจะบอกว่า อ่าบ้านก้อยมีผู้หญิงทั้งหมดสี่สาวนะคะแต่งคนแรกคือจะเป็นแฝดพี่คือกุ้งคนที่สองเป็นก้อยทีเนี้ยพี่สาวอีกสองคนก็อยากให้ได้ออกเรือนเร็วมากแล้วก็พี่สาวคนโตได้ไปตบมือให้พี่สาวก้อยด้วยนะคะ
อ่ะจดเบอร์โทรศัพท์เธอไว้ ศูนย์แปดหนึ่ง ใช่ไหม โอเคครับขอขอคุณนิดนึงคุณอะไรครับอ่ะขอไมค์นิดนึงครับคุณอะไรเอ่ย
หนึ่งค่ะ
คุณหนึ่งตายแล้วตุ๊กตาได้กันในครอบครัวนี่ไม่ยอมนะคุณหนึ่งนะครับคุณหนึ่งมีแฟนหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังไม่มีได้ยินนะครับผู้ชายคนใดที่อยู่ในนี้เห็นความสวยของเธอติดต่อหลังเวทีได้เลยครับเธอยินดีคุยได้หมดนะครับไม่ขออะไรมากขอแค่ขับเบนซ์นะครับมีคอนโดนะครับเงินในแบงค์สิบล้านไม่ใช่ ไม่ใช่ครับขอเป็นแค่คนดีนะครับแล้วก็รักเธอก็พอขอเสียงปรบมือให้กับเธอหน่อยครับ แล้วก็เธอก็ได้ตุ๊กตายักษ์ไปเลยนะครับโอเคครับ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยนะครับโอ้อยากถ่ายภาพ เชื่อผมผมเชื่อว่าคนที่ได้ช่อบุเก้อย่างนี้นะครับแต่งต่อแน่นอนนะครับปีหน้าเธอเปลี่ยนแล้วก็มาทำงานต่ออีกสักทีนึงที่ไม่ใช่กรนะหรือจะเอากรอีกสามหน้ากระดาษไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาแล้วโอเคครับอ่า
ก็ถ้าให้พูดสรุปเท่าที่บอกนะครับประทับใจมาสิบปีแล้วคุณแอนที่บอก ก็ประทับใจตรงที่ว่า ตั้งแต่รู้จักเขามาครับ ก็เป็นเป็นคนสม่ำเสมอ วันแรกที่เป็นยังไง วันนี้เขาก็เป็นอย่างนั้น ก็ไม่ได้ เขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่คบกับเขาครับ ก็เหมือนกับคบกับเขาในวันแรกตลอดเวลา เขาก็รู้สึกใหม่เสมอครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขนลุกเลยใช่ไหมครับ คบกันวันแรกเป็นแบบไหนวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้พอแต่งงานกันปุ๊บจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับก้อยบอก <laughs> หรือเปล่าก้อยบอกว่าจะนะรักมากกว่าเดิมโอเคครับก้อยสุดท้ายเลยครับผมสุดท้ายเลยก็ประทับใจอะไรในตัวคุณแอนหรืออยากจะพูดอะไรกับคุณแอนที่ยังไม่ได้พูดสุดท้ายก่อนที่จะลงไปพบเจอกับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ร่วมถ่ายภาพด้วยครับผม
ก้อยก็เวลาล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะคะ อยากให้ทุกท่านได้ฟังเพลงเพราะๆจากญาติ ก้อยคนหนึ่งนะคะที่ร้องเพลงเพราะมากเลย แต่ก่อนที่จะจบช่วงพิธีการบนเวทีของคู่บ่าวสาวนะคะ สั้นๆง่ายๆเลยนะคะว่าก้อยขอเป็นพยานต่อสักขีพยานทุกท่านที่ร่วมกอดประกันชีวิต นับจากวินาทีนี้และตลอดไปก็จะดูแลพี่แอนและรักพี่แอนเหมือนวันแรกที่เรารู้จักกันค่ะ
ขอบคุณมากครับและสุดท้ายนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคู่บ่าวสาวคู่นี้ครับ และในฐานะของตัวแทนของคู่บ่าวสาวนะครับก็กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
อ้าวไม่ต้องหอมแก้มกันเหรอ ไม่ต้องหรอก
ณตอนนี้ก็คือท่านนายกสมบูรณ์และคู่สมรสนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ